กลับมาเป็นโสดอีกครั้งค่ะสำหรับคุณโอ๋ ภัคจีรา วรรณสุทธิ์นะคะนักแสดงแล้วก็พิธีกรชื่อดังวัย 48 ปีหลังจากที่ประกาศแยกทางกับสามีค่ะอย่างคุณเฟียส มัทุกรทายาทเจ้าของร้านทองค่ะซึ่งต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยคบหาดูใจกันมานานถึง 13 ปีค่ะและก็มีลูกสาวด้วยกัน1คนนั่นก็คือน้องแสนดีค่ะแต่ว่าหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยตัดสินใจแยกทางกันพวกเขาก็ได้เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นเพียงแค่เพื่อนและยังคงร่วมมือกันทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีให้กับลูกสาวเพียงคนเดียวอย่างน้องแสนดีค่ะแม้จะเป็นการสิ้นสุดความสัมพันธ์ในฐานะคู่ชีวิตค่ะแต่ว่าคุณโอ๋ ภัคจีราเนี่ยก็ยังคงรักษาความสัมพันธ์ที่ดีและมีความรักให้กับลูกสาวเช่นเดิมค่ะพร้อมกับการเปิดใจและยอมรับว่าชีวิตหลังแยกทางนั้นเป็นโอกาสใหม่สำหรับตัวเธอค่ะในการที่จะมองหาความรักครั้งใหม่ให้ชีวิตค่ะโดยต่อมาเนี่ยคุณโอ๋ ภัคจีราค่ะก็ได้เปิดตัวหนุ่มคนใหม่ค่ะนั่นก็คือหนุ่มเบียร์ค่ะอายุ 39 ปีโดยมีอาชีพเป็นทนายความค่ะและคุณโอ๋เองเนี่ยก็ได้ออกมายอมรับความสัมพันธ์นี้กับแฟนหนุ่มรุ่นน้องอย่างเปิดเผยว่าความรักครั้งนี้ค่ะทำให้เธอเนี่ยเหมือนรู้สึกเติมเต็มหัวใจอีกครั้งแม้ว่าในวัยใกล้ 50 ปีแล้วเธอไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสได้พบกับความรักครั้งใหม่แต่ว่าการที่ได้เจอกับคุณเบียร์เนี่ยทำให้เธอค่ะรู้สึกดีใจแล้วก็มีความสุขอย่างมากซึ่งคุณโอ๋ ภัคจีราเนี่ยกล่าวว่าคุณเบียร์ค่ะเป็นคนที่ให้เกียรติแล้วก็ดูแลเธอเป็นอย่างดีพร้อมทั้งยอมรับว่าคุณเบียร์ทำให้ตัวเธอค่ะรู้สึกเขินในหลายๆครั้งเพราะไม่เคยคิดเลยว่าจะมีแฟนเด็กแต่เมื่อได้รู้จักกับคุณเบียร์ก็เริ่มมองเห็นว่าเป็นโชคชะตาที่ทำให้เธอเนี่ยกลับมามีความรักอีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่าหัวใจของคุณโอ๋ ภัคจีราก็กลับมาเป็นสีชมพูแล้วและก็ต้องบอกว่ามักจะมีภาพค่ะออกมาโพสต์รูปภาพคู่กับคุณเบียร์ในโซเชียลออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันอย่างต่อเนื่องซึ่งก็ต้องบอกว่ามีหลายๆคนค่ะก็สนใจแล้วก็ยินดีเข้ามาแสดงความชื่นชมเข้ามาแสดงความยินดีกับความรักในครั้งนี้ของคุณโอ๋ ภัคจีราค่ะและก็ต้องบอกว่าพอมีความรักค่ะคุณโอ๋เนี่ยก็อยากจะพัฒนาอยากดูแลตัวเองให้กลับมาสวยปิ๊งเหมือนเดิมซึ่งล่าสุดเนี่ยคุณโอ๋ ภัคจีราค่ะก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพตัวเองก่อนแล้วก็หลังการทำศัลยกรรมซึ่งต้องบอกว่าทำให้แฟนๆเนี่ยตกใจค่ะในความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้อย่างชัดเจนซึ่งภาพล่าสุดของคุณโอ๋ ภัคจีราเนี่ยต้องบอกว่าหน้าตาค่ะดูอ่อนเยาว์ขึ้นดูเรียวขึ้นค่ะหน้าดูเด็กลงมากๆค่ะโดยเฉพาะในส่วนของหน้าผากและตาที่เคยตกรวมไปถึงเหนียงที่หายไปค่ะจนทำให้หน้าดูเรียวขึ้นแล้วก็ดูเด็กลงอย่างเห็นได้ชัดเลยโดยคุณโอ๋ ภัคจีราค่ะก็ได้เขียนแคปชั่นไว้ด้วยคุณขาในวัย 48 ปีก็ควรคิดจะทำศัลยกรรมบ้างตาที่เคยตกเหนียงที่เคยมีร่องน้ำหมากก็ต้องหายไปหน่อยถ้าสนใจอยากทำที่เกาหลีต้องโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานนะยู ได้ไปเที่ยวฉ่ำๆจัดไป ซึ่งต้องบอกว่าค่ะก็พอแฟนๆเนี่ยได้เห็นใบหน้าล่าสุดของคุณโอ๋ ภัคจีราก็เข้ามาชื่นชมเข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลย โดยการศัลยกรรมในครั้งนี้ของคุณโอ๋ ภัคจีราค่ะต้องบอกว่าดูเหมือนว่าจะเป็นการตัดสินใจที่ช่วยเสริมความมั่นใจและทำให้คุณโอ๋เนี่ยรู้สึกดีขึ้นกับตัวเองค่ะซึ่งถือเป็นสิ่งที่คุณโอ๋เนี่ยยอมรับแล้วก็ภูมิใจในตัวเองค่ะและนอกจากนี้เนี่ยยังแสดงให้เห็นอีกว่าไม่ว่าคนเราเนี่ยจะอยู่ในช่วงไหนวัยไหนอายุเท่าไหร่แต่ว่าการดูแลตัวเองก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นการทำศัลยกรรมหรือการเลือกดูแลตัวเองในด้านอื่นๆที่คนถนัดค่ะไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์